ดีครับพี่น้องที่ติดตามรายการคนค้นวัดวันนี้ ก็เรายังอยู่ที่วัดโศกรวกอยู่นะครับ ก็มาดูคุณป้าท่านทำอะไร ป้าเห็นยังป้า
ล้างห้องน้ำจ้า
โอ้มาล้างซุมือบ่โอ้ห้องน้ำวัดเนาะ
โคตรจ้าห้องน้ำ
จ้าโอ้สาธุอนุโมทนาบุญนำอืมอืมอืม
ดำโคตรเลย
อืมอืม
มาให้เพิ่นได้
คนมีงานหยังบ่สิมีงานหยังบ่คือว่าล้างห้องน้ำคือว่ามาล้างซื่อ
มาล้างวันเป็นงานวันที่สี่ของจ้างาน
ๆโอ้งานโอ้อนุโมทนาบุญนำห้องน้ำสะอาดเนาะป้าเนาะพาลูกพาหลานมาโอ้ไปเด็กน้อยลูกหลานก็มานำอ่าลูกหลานมาเบิ่งเบิ่งแล้วลูกหลานโอ้เก่งอนุโมทนาบุญลูกหลาน โอ้ยพาลูกพาหลานมาล้างห้องน้ำเป็นตะออนซ่อน เอาบุญมาเอาบุญ มาล้างห้องน้ำปาดพาลูกหลาน มาล้างห้องน้ำมาเอาบุญ เอาบุญได้นี่เออโอ้ยสะอาดอ่อนซ่อนเขาว่าดูวัดให้ดูฐานอ่าดูสมภารให้ดูเณรอืมดูวัดให้ดูฐาน ดูวัดให้เบิ่งฐานเพิ่นว่าดูสมภารให้เณร
โยมโยมคนวัด
อยู่คนคนวัด
โยม
อ่า
คนคนวัด
โอ้พอคุณเจ้ามาแต่ไหนเนาะนี่เนาะพอคุณเจ้าเนาะ
นมัสการครับผม
เออเออมาแต่ไหนเนาะนมัสการครับ
ไปธุระมาครับเพิ่งกลับมา
ครับโอ้ทำความสะอาดบ่
ครับทำความ
โอ้ทำความสะอาดโอ้โอ้โอ้
หลวงตาพันท่าน
หลวงตาท่านโอ้หลวงตาท่านพาทำ
ครับครับ
โอ้หลวงตาเจ้าเก่าเจ้าประจำเจ้าประจำ
เจ้าประจำนั่นเนี่ยฮะ
แล้วเมื่อกี้นี่
เออเสร็จแล้ว
ที่ผมผม
เออปงผมจะไปปงผมวันนี้วันพระเนาะ
วันนี้วัน
โอ้วันนี้วันโกนปงโอ้วันปงไปไปไปปงผมครับโอ้มาดูป้าท่านล้างห้องน้ำอืมล้างห้องน้ำนี่คนคนวัด อืมโยมมา โอ้ดีใจนะอนุโมทนานี่แหละบ้าน บ้านและวัดขาดกันก็บรรลัยฮะถ้าบ้านและวัดร่วมกันก็มีชัยทั้งสองฝ่ายนะก็ได้รับความเจริญอ่าบ้านจะเจริญวัดจะเจริญก็อาศัยบ้านและวัดร่วมด้วยช่วยกันนะก็ฝากกดไลค์กดติดตามรายการคนค้นวัด <laughs> มาคนดูว่าหลวงตาทำอะไรนั่นทำความสะอาดอ่า